ในประเด็นที่ว่าทั้งภูมิใจไทยและประชาชนยอมรับอย่างเปิดเผยเลยแถลงข่าวเลยว่ามีการทำข้อตกลงล่วงหน้า เกี่ยวกับเรื่องการมาร่วมรัฐบาล ซึ่งรวมถึงเงื่อนไขของพรรคประชาชน เช่นการยุบสภาภายใน4 เดือน เรื่องการทำงานอะไรต่างๆหลายเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถจะถูกตีความได้ว่าเป็นการผิดรัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่ามีการทำข้อตกลงกันก่อน แล้วก็ทำให้พรรคประชาชนอาจจะเป็นฐานะที่เป็นผู้ครอบงำ รัฐบาลได้ ซึ่งโดยรัฐธรรมนูญแล้วจะมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าใครจะมีข้อตกลงก่อนหน้านั้นไม่ได้ในการครอบงำรัฐบาล ทั้งหมดเนี่ยเป็นบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ต่อไปทั้งสิ้นนะครับ เรื่องอาจจะรุนแรงถึงขั้นยุบพรรคกันต่อไป แล้วก็จะมีการตีความกันต่อไปอีกว่าใครจะเป็นรัฐบาลได้หรือเป็นรัฐบาลไม่ได้นะครับ คือผมเองพูดไปล่วงหน้าคงไม่ได้ แต่พูดได้แต่เพียงว่าที่ผ่านมาการยุบพรรคก็เกิดขึ้นจากข้อหาต่างๆเหล่านี้ นะครับคล้ายๆอย่างนี้มันก็เลยพอจะ นำมาเป็นเหตุให้ต้องพึงสังวรนะครับว่าต้องระวัง คือพูดง่ายๆว่าขณะนี้ประเทศกำลังเผชิญกับปัญหา สองอย่างพร้อมกันก็คือเสถียรภาพการเมืองในประเทศ และเสถียรภาพการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะระหว่างเรากับประเทศในอาเซียนด้วยกัน แล้วก็สภาพของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ทั้งหมดเนี่ยห่วงบอกตรงๆนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยต้องเครียดเกินไป เอาเป็นว่าถ้าเครียดก็กลับไปดูข้อหนึ่งก็คือว่าเรายังปรับเปลี่ยนด้วยวิธีสันตินะครับ และเมื่อปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับเปลี่ยนได้อีกเรื่อยๆ ตามขั้นตอนของระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถ้าจะว่าไปแล้ว เราก็อาจจะจิตตกไปบ้าง แล้วแต่ว่าใครยืนอยู่ตรงไหน แต่ว่าในแง่ระบบและระบอบแล้วเรายังเดินต่อไปได้ดี